นะคะ พี่น้องเอ้ยนะคะ ทุกอย่างให้ปากกำกินมันหมกถ้าบ่ได้กินมันปากกระบดำปานนี้ค่ะ จัดส่ง วัวแม่พันธุ์นะคะ20ชีวิตนะคะ ปลายทาง จังหวัด สารคามนะคะ จัดส่งโดยห้อยจรนะคะ ไปรอดปลอดภัยเด้อนะคะ อันนี้เป็นแม่พันธุ์นะคะ20ชีวิตนะคะ ค่าสีนะคะ สวยๆงามๆนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะวัวแม่พันธุ์วัวสาวนะคะวัวสาวเด้อพี่น้องค่ะ ไปพร้อมกับความชุ่มฉ่ำนะคะ ปลายทางเมืองสารคามนะคะ ท่านไหนสนใจสามารถสั่งจองได้นะคะ 0973356688 ค่ะพี่น้องเอดีฟาร์มนะคะ รอรับใส่รอให้บริการอยู่ด้วยค่ะ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ พี่น้องเอ้ยบางทีละฝนดีหลายนะคะ ทักทายกันมาได้นะคะ พี่น้องมีทุกรุ่นทุกรอยนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะเอสดีฟาร์มการเกษตรค่ะ